ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ครูใหม่สายทุ่งนะครับ ช่องอีสานอินดี้นะครับทั้งสองช่องทางนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับมื้อนี้นะครับมาทำงานนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับพี่น้อง ขึ้นมา ถึงสำนักงานปุ๊บนะครับ เห็นนก กระจอกนะครับสองตัว อยู่ในพัดลมพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องในพัดลมนี่ไม่รู้เข้าแบบใดออกบ่ได้มาเนี่ย นี่นี่นะครับสองตัวนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่สองตัวนะครับอืม นี่พัดลมสองตัวออกบ่ได้มาเนี่ย นี่เข้าแบบใดบ่รู้นะครับบ่เห็นมีช่องช่องที่ เห็นมีช่องเข้าอยู่ด้านหลังนะครับเป็นแบบไอ้คือยังค้นดึงให้มัน ดึงไอ้ตะแกรงออกนะครับน้อยหนึ่งนะครับเส้นหนึ่ง พอนกเข้าไปได้นะครับ นี่ครับ บ่รู้เข้าไปอีท่าใดนะครับออกบ่ได้ ครับเหตุงานมาตั้งหลายปีแล้วพี่น้อง <laughs> บ่เคยเห็นนกเขาไม่ได้มีแบบแบบนี้จักเทื่อ ครับ เพิ่งเห็นนี่แหละ เออครับเดี๋ยวจัดการ ปล่อยออกไป ครับก็จะเป็น ครูของมันนะครับครูของมัน ครับบ่รู้เขามาแบบใดนี่ เดี๋ยวปล่อยไปเด้อหันก่อนอยู่หันก่อนอยู่หันก่อน เขามาถึงบูบ่รู้พี่น้องพอขึ้นมาก็เห็นท่านเห็นเลย ครับว่ามันหยังเสียงดัง ทุบๆๆอยู่ในนี่ในห้องนี่ ว่ามันนกบิน วนในห้องซื่อๆเดี๋ยวก็เห็นพอดีได้พัดลมนะครับ แกงพัดลม ถ้าผมมีผู้ใดขึ้นมานี่ มีโอกาสตายได้นะครับออกบ่ได้นะครับหลายมือนะครับบ่รู้ว่าติดแต่ช่วงไหนแล้ว เดี๋ยวปล่อยไป โชคดีเติบแล้วกันเนาะสองชีวิต ที่มาเห็นพอดี ครับจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับครูใหม่นะครับสายทุ่ง ครับ สร้างสรรค์คลิปดีๆนะครับให้พี่น้องได้รับชม กันต่อไป สำหรับมื้อนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องนะครับพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ